สวัสดีจ้า ยายสิมาใส่ ปุ๋ยให้กิ่งพันธุ์ส้มจ้ะ ส้มค่ะ อาหารก็ เราต้องใส่ปุ๋ยใหม่ เพราะว่าเขาฝนนี่ยายสิปลูก ส้มโชกุน นะคะ นี่จ้ะ นี่ก็ส้มโชกุน กิ่งพันธุ์ส้มโชกุน ต้องให้อาหารเขา หลายต้นด้วยจ้ะ ส้มโชกุนส้มสายน้ำผึ้ง อันนี้ส้มสายน้ำผึ้ง นี่หน่วยให้สองหน่วย <laughs> นี่จ้ะ ยายจะปลูกส้มสายน้ำผึ้งด้วย ใส่ปุ๋ยให้เขา ปุ๋ยก็คืออาหารนั่นนะจ้ะอาหารนี่ครบหมู่เขา นี่ยายหมักไว้แล้ว ปุ๋ยชีวภาพ ก็มี ดิน กากมะพร้าวแช่น้ำ ขี้ ขี้แกบ ขี้ไก่แกบ แล้วก็เปลือกไข่ เปลือกไข่ ยายบดแล้วเปลือกไข่ผสมไปด้วย แล้วก็ ถ้าไม่มี เอ่อ ยายก็ใส่ขี้เถ้าขี้เถ้าที่เราก่อฟืนนั่น มาผสมด้วย เพื่อ การฆ่าเชื้อราถ้ามีรา นี่จ้ะ ใส่ อาหารก็ได้ครบ รดน้ำอยู่สัก ครึ่งเดือนแล้วก็ลงดิน นี่จ้ะ ส้มโชกุนโอ้อย่างงามเลยจ้ะกิ่งพันธุ์ตัวนี้ เดี๋ยวให้อาหารเขาก่อน อาหารเขาหมด ใส่ให้เต็ม รดน้ำ งามมาคัก สายน้ำผึ้งต้นนี้จะต้องอร่อยแน่นอน แต่เราจะเราชิมดูซิว่าเราปลูกในกระถางเนี่ยมันมีลูกในกระถางนี่จะอร่อยไหมจะรสชาติเป็นยังไง ก่อนที่จะเอาลงดิน ปรุงอาหารให้เขาก่อน ให้อาหารให้ครบ เมื่อกี้เหมือนคนนั่นแหละค่ะ บำรุงร่างกาย อาหารมีประโยชน์ก็แข็งแรง พืชก็เหมือนกันนะคะ โอ้โชกุนต้นนี้ อืม ได้กินแน่นอนลูกนี้ อันนี้ก็ โชกุน นี่จ้ะ ปรุงอาหารให้เขาใหม่ งาม ปลูกไม่เยอะหรอกค่ะ สักประมาณ รวมกับส้มโชกุนกับ เอ่อ ส้มสายน้ำผึ้งก็ประมาณไร่หนึ่ง เพราะมันเหลืออยู่แค่นั้นที่ยาย ปลูกเยอะแล้ว ปลูกท่วมไร่แล้ว หมดแล้ว กินปันไดจ้ะ ไร่หนึ่งนี่สิกินจนอิ่มพุ่นละ เพราะส้มเขาเวลาเขาดกนี่เฮ้ยยายเคยปลูกเนาะ เรียกว่า ต้นหนึ่งนี่กิน สิบ่เบิดพุ่นหรอกจ้ะ แจกญาติพี่น้อง ส้มก็ขายได้เด้อ ส้มก็ขายดี ส้มเป็น เอ่อ ผลไม้ที่กินได้ทั้งปี ตัวนี้ต้น นี่ก็โชกุน เฮ้ย ยังอุตส่าห์ออกลูกดู ดูซิอยู่ในกระถาง อยู่ในถุงเนี่ย พอ โตพอกินแล้วเนี่ย จะอร่อยไหม อันนี้ก็ เดี๋ยวยายดูใบก่อน อันนี้ก็โชกุน อาหารหมดแล้วเห็นไหม ก็จะไม่งามรดน้ำไปซื่อๆ แต่ไม่ไม่ไม่ ไม่ใส่ปุ๋ยให้มัน ให้เขาได้กินเนี่ย ก็จะไม่งามด้วยจ้ะ สำคัญเลย สารอาหารเขานี่ ตาค่ะ <laughs> สนิทนะจ้า ขอบคุณมาก ที่ดูคลิปยาย